มาดูข้อต่อไปกันเลยครับ ข้อนี้เขาบอกว่า ภาชนะเปิดใบหนึ่งครับ ปริมาตร 25 องศา ปริมาตร 25 ลูกบาศก์เซนติเมตร เริ่มต้นมีอากาศอยู่ในนั้นจำนวนหนึ่งที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส และความดันเดียวกับสภาพแวดล้อมครับ เขาบอกว่า จะต้องทำให้อุณหภูมิของภาชนะเนี่ย ร้อนถึงอุณหภูมิเท่าใด จำนวนโมลของอากาศในภาชนะจึงจะเหลือ 3 ใน 4 ของจำนวนโมลเดิม โอเค ข้อนี้จะเห็นได้ว่าเนื่องจากว่าเป็นภาชนะเปิดใช่ไหมครับ ภาชนะเปิดเนี่ย ถ้าเราให้ความร้อน มันเนี่ย แก๊สย่อมลอยขึ้นไปสู่ ที่สูงขึ้นได้ใช่ไหมทำให้จำนวนโมลของแก๊สหรือจำนวนอะตอมของจำนวนโมเลกุลของแก๊สเนี่ยครับ หายไปจากภาชนะ โอเค ข้อนี้จะเห็น ได้ว่าเป็นการเปรียบเทียบ สองสภาวะใช่ป่ะ สองสภาวะ ก็ การเปรียบเทียบสองสภาวะหลักของเราคือไงครับ ตั้งสูตรก่อนใช่ป่ะ แล้วดูว่าตัวแปรไหนเป็นค่าคงที่ จากข้อนี้ครับ ตัวที่เป็นค่าคงที่แน่ๆอยู่แล้วคือ R ใช่ไหมเพราะเป็น 8.31 และเป็นค่าคงตัว ก็ เขาบอกว่า ปริมาตรของแก๊ส ปริมาตรของภาชนะเนี่ยครับเป็น 25 ลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าเรามองที่ ภาชนะ ข้อนี้อย่ามองที่แกนครับ ให้มองที่ภาชนะ ถ้าภาชนะเนี่ยครับเป็นภาชนะเดิมใช่ป่ะ ถ้ามันเป็นภาชนะเดิมเนี่ย ปริมาตรก็คงที่ใช่ป่ะครับ เพราะอะไร เพราะ ภาชนะเดิม P คงที่ไหมครับ P ก็คงที่ใช่ป่ะ คือความดัน 1 บรรยากาศ ความดันเดียวกับสภาพแวดล้อมเนี่ย ก็คือความดัน 1 บรรยากาศ ดังนั้น P เนี่ยครับก็เป็นค่าคงที่ใช่ป่ะ ดังนั้นเราสามารถจัดรูปได้แล้วครับ P V ส่วนด้วย R เท่ากับ NT ซึ่ง P เป็นค่าคงที่ V เป็นค่าคงที่ และ R เป็นค่าคงที่ ก็ทำกันออกมาครับ จะได้ค่าคงที่เช่นกันเท่ากับ K เราก็เอาตัวเนี้ยมาเปรียบเทียบจะได้ว่า N1 T1 เท่ากับ N2 T2 แทนค่าเลยครับ N1 เนี่ยคือจำนวนโมลเดิมใช่ไหมพี่ให้เป็น 1 สมมุติของเดิมเนี่ยครับมี 1 โมลแล้วกัน โอเคนะ T1 คืออุณหภูมิเดิม อุณหภูมิเดิมครับคือ 27 องศาเซลเซียสใช่ป่ะ แต่ต้องทำให้เป็นเคลวินก่อนโดยการบวก 273 เข้าไปได้ 300 เคลวิน จับมันเท่ากับ N2 ครับ N2 คือจำนวนโมลเนี่ย เขาบอกว่าเหลือ3/4แสดงว่าถ้าจากเดิม 1 โมล เหลือ3/4ก็เหลือ3/4โมลใช่ไหมครับ คูณด้วย T2 T2 คืออุณหภูมิในหน่วยเคลวินใช่ป่ะ ก็ตัดกันออกมาครับ จะได้ T2 เนี่ยเป็น 400 เคลวิน มาดู choice ครับ มาดู choice 400 เคลวิน จะเห็นได้ว่าไม่มี choice เลยที่เป็น 400 เคลวิน แต่มี choice หลอกมา choice หนึ่งครับ คือ choice 4 แต่อย่าลืมดูครับ หน่วยเป็นเซลเซียสใช่ป่ะ ดังนั้นก็ต้องทำให้เป็นให้เคลวินเนี่ยเป็นเซลเซียสซะก่อน โดยการเอามาลบด้วย 273 ใช่ป่ะครับ จะได้ 127 องศาเซลเซียสเป็นคำตอบนั่นเอง ข้อนี้ตอบ 127 องศาเซลเซียสครับ ก็โดยสรุปแล้วข้อนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นโจทย์เปรียบเทียบ 2 สภาวะ ก็ตั้งสมการขึ้นมาก่อน แล้วดูตัวแปรว่าค่าไหนเป็นค่าคงที่ จะเห็นได้ว่า V เนี่ยเป็นค่าคงที่ เนื่องจากว่าภาชนะของเราเป็นภาชนะเดิม และเรามองที่ภาชนะตัวนี้ อากาศรั่วไหลออกไป เหลือแค่3/4โมล ก็เทียบไปครับ จะได้อุณหภูมิในสภาวะที่2เนี่ยเป็น 400 เคลวิน ทำให้เป็นเซลเซียสก่อน จะได้ 127 องศาเซลเซียสเป็นคำตอบครับ